คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องดาวเคียงเดือนโดยในวันนี้น้ำตาลผู้เป็นนางเอกของเรื่องมีแฟชั่นการแต่งตัวมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชม
มันเป็นเทรนด์ในการใส่ถุงเท้าคนละข้าง ถ้าเด็กนักเรียนทำตามเราอ่ะ
เอ๊ะเทรนด์การใส่ถุงเท้าคนละข้าง และแต่ละข้างช่างต่างสีกันอย่างมากมาย เอ๊ะน้ำตาลคะ เทรนด์นี้จัดไปคนเดียวเลยเถอะค่ะน้ำตาล คุณผู้ชมค่ะเนื่องจากการถ่ายทำในวันนี้เป็นฉากบู๊ของทั้งภูภูมิและกำปั้นน้ำตาลผู้มีประสบการณ์ในการบู๊มาก่อนจึงได้เสนอตัวเข้าช่วยสอน
ตอนไปเรียนมาตอนนั้น เนี่ย
ตามไปสอน
เอ้า จริงๆตอนไปเรียนมา นี้ ปั๊บเนี่ยแล้วก็ปุ๊บโกงหูไปอย่างนี้ปุ๊บลองดิ ปุ๊บไหมตกนี้แล้วก็ปุ๊บโอ้พี่ตาย วันนั้นตาย
เอ๊ะน้ำตาลคะ ดูจากสถานการณ์แล้ว เจ๊ว่านั่งดูเฉยๆดีกว่าค่ะนาง คุณผู้ชมคะหลังจากที่ตกลงเรื่องท่าต่อสู้ไม่ได้สักทีน้ำตาลและภูภูมิจึงได้เสนอท่าที่ทั้งคู่ถนัดมาให้ผู้กำกับและทีมงานได้รับชม
5,000 ช็อต 5,000 ช็อต
ตายตาย ถ้าฟันเจาะเนี่ยนะ งามสง่ามากทีเดียวเชียวล่ะค่ะคุณนะอ๋อง
ตาลแพ้แน่เลยเพราะว่าตาลฟันเล็กกว่า
ไปเก็บตกกันบ้างครับวันนี้คุณโอ๊คบอกว่าของรางวัลก็ดีนะครับจัดหนักเลยและพิธีกรวันนี้บอกว่าเป็น
ค่ะ
น้องสาวฝาแฝดเลยนะ
อ้าวจริงเหรอฮะเพิ่งทราบ
จริงๆแต่ผมคิดว่าผมไม่คิดอย่างนั้นนะ เก็บตกครับ